สวัสดีครับ วันนี้แม่มาทำโดนัทครับ มันเริ่มจากเลยครับ แม่
มาแล้วอ่ะ
เออ
มีอะไรมั่งลูก
แต่ว่าใจ
แป้ง
แต่ใจน้อง
มียีสต์
มีชีส
มีอะไรน้ำตาล
มีน้ำตาล
มีนมผง
มีน้ำปู
มีไข่
มีเนย
มีนม แล้วก็มีอะไร
มีเนย
เนย butter
เน ยก็ได้
โอเค อ่ะ ใส่ส่วนผสม
อันนี้เหรอ
ใช่ ใส่ส่วนผสมของแห้งก่อนลูก ของแห้งอันไหนแห้งๆ
อันนี้แย่
อันไหนแห้งๆบ้าง
อันนี้แย่งอ่ะ
ฮะ
อันนี้แย่ง
no อันนี้ไม่แห้ง อ่ะสามอันนี้ใส่สามอันนี้ลูก
อันนี้แย่ง อันนี้ไก่เหรอ
อ่ะ ใส่ยีสต์
ไก่ที่ตรงไป
ใส่ยีสต์ลงไป ปุ๊บ
แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย
อ่ะ ใส่นมผงลงไป
ยังไก่
ใส่นมผงลงไปเร็วๆ
ยังไก่เอง
อ่ะใส่สิ
ยังไก่
จึ๊บ อ่ะ ต่อไปใส่น้ำตาล
ยังไก่เอง
อ่ะอ่ะ ใส่เอง เทน้ำตาลลงไป ว้า อย่าให้โดนยีสต์โอเค เสร็จแล้วยังไง
เสร็จแล้ว
อืม
เอ็ดเดี๋ยวมันกวนเอง เออไม่เดี๋ยวมันกวนเอง
อืม คนคนอ่ะ พอ
ว้าว
แล้วไงต่อ
เดี๋ยว
ใส่
ใส่
นมลงไป
จึง
ใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ลงไป จึ๊บ
แล้วก็คุณ
อ่ะ แล้วก็ใส่นมลงไป
ลงลงไป
อืม ใส่นมลงไป อู้ใจเย็นๆลูก แล้วก็คน
เหนียวแล้วก็กิน
อืม แล้วก็คนเลยใช่ป่ะ คน
แต่มันก็เหนียวแล้ว
อืม มันก็เหนียวแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะ ก็มันมียีสต์ไงลูก มันมียีสต์มันก็เลย เหนียว
แล้วก็นมลงไป
นมไปแล้วไง เนี่ย
นี่เหรออันนี้
ใช่
ดัง
อืม อืม
เออจีด
แล้วเราก็ใช้มือเลยลูก
อืม
เดี๋ยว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  แรงล้างมือยัง
ล้างแล้ว
<laughs> ฮะ
เรื่อง
แรงล้างมือยัง
มันยังแล้ว
หรอจริงเหรอ
จริง
จริง
ไม่ ไม่เจอ มามี อะไรคิดเนี่ย
อืม
มามีก็ทำอะไรอีก
อืม
แล้วก็ทำอะไรอีก มามีก็ทำอะไร
จริงๆต้องใช้เครื่องตีนเนี่ย ใช้มือก็ได้แหละ แต่มันจะติดอย่างนี้แหละ ถ้าเครื่องตีมันก็จะเร็วไง
เอ้ยมันมีปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้
อืม
ว
มันจะทำเหรอ
ยังจะจะมาจะแมงจะยังจะ นน
โอ้ติดมือ
ยังจะ คนยัง
อ่ะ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 
จะ
ทำไปก่อน โอ้มันต้องทำไปจนมันเนียนก่อนหนูอย่าเขย่านะสิลูก มามีว่าเดี๋ยวมามีใช้เครื่องดีกว่า โอเค
อ่า
เพราะมันต้องนวดอีกเยอะอะลูก เอาหนูนวด
ไปล้างมือก่อนได้ไหม
ไปเลย
เอา เอามาจากไหน
อ่ะมานี่ก่อนอ่ะเราขอไปล้างมือก่อนครับดูมือเละหมดเลยใช่ป่ะ
อืม
อ่ะไป ล้างยังไงล่ะมันมีก็ต้องล้างด้วยสิ เร็ว เร็ว มาใส่เนยเร็วๆเรียงของก่อนวางไป ไม่ต้องหรอกวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวมันไม่เก็บเอง อ่ะวางไว้ โอเคแต่
ไปมามี
เอาเร็ว เก่งมาก อ่ะ มากลับมาแล้ว อ่ะนั่งลง นั่งดีๆ นั่งลงไป
เออ ล้างมือมา
เออเอออืม ไปล้างมือมา เหนียวเลยใช่ป่ะ อ่ะมันมีแป้งเริ่มเนียนแล้ว อ่ะ มันมีตีจนเนียนแล้ว อ่ะ ใส่เนยเร็วแรงใส่เนยมา
นี่หรอ
เออเอาเนยมาใส่
ว้า
ฟึบใส่หมดยังอ่ะ ไม่หมด ระวังมือเปื้อนอีกนะ เอ๊ะเอ๊ะเห็นไหม <laughs> มือเปื้อนอีกแล้ว
ล้างมือยังไง
อ่ะ
เราเพื่อนมาดิ
อืม
มันใจกวางปั่นดีกว่า
<laughs> ใช่เนาะใช้เครื่องปั่นดีกว่า
มันใจกวางปั่นดีกว่า
ไม่เป็นไรมามีใช้มือไปแล้ว
อ้า
อุ้ยไม่เสียงดังสิ อืม ช่วยกันไม่ขยำเหรอ ไม่ทำแล้วใช่ไหม ให้มามีทำแล้วใช่ปะ ฮะ
เอานู่นมา
เอาไหน เครื่องอะเหรอ ไม่ต้องหรอก
เอาที่จัดโดนัทอะ
อือ
เอาที่จัดโดนัทมา
อ่ะเดี๋ยวมามีให้ตัด แต่ว่าเราต้องทำแป้งก่อนลูก เนี่ยดูสิ ดูแป้งสิ นวดมือเมื่อยไปเลยหืม
เอาเนี่ยส่งไปเนี่ย ไอเนี่ย ไอ เนี่ย
หืม
ไอ
อันนี้ใช้ไม่ได้ลูก
ไอ
ถ้านวดขนมปังต้องใช้หัวตะขอ อันนี้มันไว้ตีไข่ อ่ะเก็บ ไม่ใช่
เอ้ย
ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ทำให้เห็นนี่โอ้โหใช้พลังมือ ใช้พลังมือใช่ปะ เออ มือหงิกแน่ค่ะ แรงจะเสียงดัง แรงจะเสียงดังทำไม ไม่เอาแมลงถือดิ อ่ะ เร็ว อ่า ภารกิจ อ่ะแมลงทำเองนะ แมลงทำโดนัทเองนะเนี่ย ใช่ปะ อร่อยไหม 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 <laughs> ทำไมแล้วเราจมูกหวาน อ่ะ กินที่บ้าน ที่บ้านก็มี ในบ้านมีแล้ว อ่ะ ไปเร็ว อ่ะ อ่ะ ไปเร็ว อ่ะ นำไป นำไป อ่ะ นำไปเร็ว นำไปให้ผม ข้างไหนมันร้อนลูก ข้างนู้น เร็วมันมีร้อนแล้วนะ อ่ะ เร็วนำไป <laughs> เอ้ย <laughs> ถึงยัง ถึงแล้วเข้าไปเร็ว เข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็วๆสิ เอ้ย เสียงอะไร ไปแล้ว มีเอาไปให้เองก็ได้ บ๊ายบาย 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 เสียงอะไรอะ บ๊ายบาย
แต่งหล่อเชียว โอ้ทำโดนัทของโปรดเมอแรง